สรุปยางรั่วใช่ไหมอ่ะพอดีว่าฉันเอาไปเหยียบตะปูมาแบบนี้ต้องเปลี่ยนยางเลยหรือเปล่าคุณคะ คุณ คุณคะ
เออพอเถอะครับเขาไม่ได้ยินหรอก
อ้าวฉันไม่รู้ว่าคุณไม่ได้ยินโทษนะคะ
คือไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับแค่ดึงกับตะปูออกแล้วก็เดี๋ยวก็ปะยางก็เสร็จแล้วอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งค่อยมารับแล้วกันนะ
ค่ะ
ลูกพี่ ลูกพี่ เปิดเพลงดังอีกแล้วนะเนี่ยลูกค้าเรียกไม่ได้ยิน
ฮะ
เปิดเพลงดังอีกแล้วลูกค้าเรียกไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ลูกค้ามาเนี่ย เออลูกพี่นี่นะ โธ่
ขอบคุณนะคะ
พูดไม่ได้เหรอ ค่อย ๆ ขับนะครับ ทำไมเดินมาอะครับ รถเสียอีกแล้วเหรอ
เปล่าค่ะบ้านอยู่แถวนี้พอดีเดินมาสะดวกกว่า เก่งจังเลยอะซ่อมเป็นทุกอย่างเลย
ก็ผมเป็นช่างอะ
ของพังอีกแล้วเหรอโอ้ของพังบ่อยยังเลยนะโถ่โถ่เอ้ยขโมสังโค
ไฟดับอะ คงต้องอีกสักพักกว่าไฟจะมา
อืมไม่เป็นไรฉันไม่รีบ
หิวป่าว กินไรหน่อยมั้ย
ลูกพี่ข้าเอาเด้งแล้วครับลูกพี่
เออ มึงไม่ต้องยุ่ง
เอ้าคุณพูดได้ด้วยอ่ะ
นี่คุณ ผมคิดว่าคุณพูดไม่ได้ซะอีก
ฉันคิดว่าคุณพูดไม่ได้ซะอีก
เธอไม่เคยรู้ฉันมีใจ ไม่เคยรู้คิดยังไง หัวใจมีแค่เธอ
อะไรของเขาวะ มืดขนาดนี้มองเห็นได้ไงวะเนี่ย
แอบรักเธอคนเดียวตลอดมา
เอ้าไหนคุณบอกว่าไฟดับไง
ไม่กล้าบอกรักกับเธอสักที
หม้อของคุณก็ไม่ได้เสียซะหน่อย
แต่ในวันนี้ฉันต้องพูดไป แม้มันจะเป็นไง ขอเพียงให้เธอได้รู้ รักเธอทั้งหมดหัวใจ
พี่พาหนูกลับบ้านพี่ด้วยสิ
ฮะ
หนูอยากกลับบ้านกับพี่
ก็นี่ไงบ้านพี่
เออไม่ใช่หนูหมายถึงบ้านเกิดของพี่อ่ะ
บ้านเกิด
นะ
อ๋อแต่มันแย่มากเลยนะ
เอ้ยไม่เป็นไรหนูรับได้หนูก็แค่อยากไปบ้านเกิดพี่สักครั้งอ่ะ มันคิดเปิดมากเลยอ่ะ
เป็นไง พี่ยังหล่อปะ
หล่อจ้ะยังหล่ออยู่
นู้นนะจ๊ะ ไกลละ
พี่แน่ใจนะว่าจำทางถูกอ่ะ
แน่ใจสิทางเนี้ยสมัยเด็กๆนะพี่วิ่งเล่นประจำเลยเนี่ยทางเนี้ยพี่จำได้ดีเลยนะอืม
ว้าย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ยพี่กับก้อนหนูโอ้ย
โอ้ยเป็นไรไหมอ่ะเป็นไรไหมมาลุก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 หน่อย
โอ้
โอ้ไหน
โอ้โห
ไหน ไหนดูดิ โอ้โห ตุยแล้วมามาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แบกให้นะมาโอเคไม่เป็นไรนะเออ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย
โอ้ โหพี่เบน เราจะข้ามไปยังไงอ่ะมันแข็งแรงพอเหรอ
ทำได้พี่ตอนเด็กๆนะวิ่งเล่นประจำเลยข้ามประจำเลยเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะได้อยู่แล้วมันแข็งแรงนะไป
โอ๊ยพี่แต่หนูกลัว
น้องซีนมีพี่อยู่ทั้งคนน่ะน้องซีนจะกลัวอะไรเหรอ โอเค ไม่ต้องเชื่อมั่นในสะพานก็ได้แต่เชื่อมั่นในความรักของเราสองคนแค่นั้นพอโอเค
โอเค ไม่ไม่ตกแน่นะพี่
มา ไม่ตกค่ะไม่ตกมาเลย เห็นไหมเห็นไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
เออ
มามา น้องซีนระวังด้วยนะระวังนะ
ค่ะ
เฮ้ย โอ้ยพี่ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยบอกให้ระวังด้วยอ่ามามาลุกลุกอ่าโอเคระวังนะ
โอ้หนูเจ็บอีกแล้วเนี่ย
เออ ไหนไหนเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้ ไม่เหลือแล้วเดี๋ยวกลับไปซักให้นะโอเคนี่นี่เดี๋ยวข้ามสะพานไม้ไผ่อีกรอบหนึ่งนะ
อืม โอ้
นี่นี่นี่ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า
โอ้ย
มานะมานะ มานะได้ไหมโอเคไหม
โอเคค่ะ ยังไม่ถึงอีกเหรอพี่เบน
ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ตายละเฮ้ย เนี่ยเห็นบ้านหลังนั้นไหม นู่นไง
อืม
โอเคไป โอ้ย มาถึงแล้วถึงแล้วนี่ไงเห็นไหม ถึงแล้วเย้ดีใจไหม
อืม
อ่ะซินเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะเดี๋ยวพี่บังให้นะ
โอ๊ย
พี่พี่ไม่แอบดูหรอก
ตลกปะเนี่ยพี่เบนห้องน้ำอยู่ไหนอะ
ไม่มีอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปต้มน้ำร้อนให้นะ เฮ้ยคนเยอะแยะเลยข้างใน แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปต้มให้ อยู่นี่ก่อนนะ อ่ะซินอาบน้ำตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ผสมน้ำให้
อาบตรงนี้เลยเหรอพี่
เพราะตรงนี้แหละบ้านนอกก็อย่างเงี้ยแหละนะทนทนไปก่อนนะโอเคตามสบายเลยนะ
อาบอาบ อาบไม่ได้มั้ง
ซินอาบน้ำเสร็จตัวเสร็จแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวให้กินนะ อ่ะออกมารอข้างนอกก่อน อืม กลับมาบ้านนอกก็อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้นะ อุ้ยกับข้าวร้อนๆเลยเนี่ย
ก็จะก็ดูดังตานามา
ซิน พี่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะซิน ซิน พี่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะไปไหนแล้วอะ ซิน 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 ซินจะรักพี่คนเดียวตลอดไปใช่ไหม
อืม
จริงนะ สัญญา
สัญญาจริง
เอ้ยเบน ไหนว่าพาแฟนกลับมาด้วยไงไหนอะ
เขาไปแล้ววะ สภาพบ้านแย่ๆแบบเนี้ย ไม่มีใครอยากอยู่หรอก
ไม่เป็นไรนะผู้หญิงก็แบบนี้แหละ
พี่เบนห้องน้ำอยู่ไหนอะหนูหาตั้งนานหาไม่เห็นเจอเลย
ซิน พี่คิดว่าซินตายไปแล้วซะอีก
ฮะ
เออเปล่าเออพี่นึกว่าซินหนีกลับไปแล้วซะอีกอะ ไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวเว้ย